สวัสดีจ้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเสาร์วันเสาร์จ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ วันนี้เนาะจ้าเอเนาะจ้าเมียฝรั่งเดนมาร์ก กะสิมาเว้า ความเขาเอ่ยมาอย่างล่ะ เป็นความโชคดีของเอนำเนาะ <coughs> มื้อนี้กับวันที่16เลขออกมื้อนี้ได้อพี่น้องเลขออกมื้อนี้ผู้ใดซื้อตัวดีตัวใดแน่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้มาเว้าเรื่องตัวเลขเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวเลขจำนวน เงิน <laughs> จำนวนเงิน ซึ่ง อดีตที่ผ่านมานะจ๊ะเนาะ สมัยเอเรียนหนังสืออยู่ <coughs> ช่วงนั้นเอก็สอบติดม.หัวเฉียว ผุนเด้อ เรียนพยาบาลเนาะจ๊ะเนาะ เรียนพยาบาลแต่ว่าก็คือ ก็มีโครงการแบบว่ากู้เงินเรียนแหมพี่น้องกยศแหมกู้เงินเรียน อุ้ยแดดนะจ๊ะแดดแดดแดดส่องตาไป เอกู้เงินเรียนแล้วแต่ที่นี่ก็คือแบบก็เป็นเงินหลายหมื่นอยู่ที่กู้มานั่น แล้วบัดนี้ก็ มีโอกาส ได้ส่งผ่อนนะจ๊ะผ่อน เพราะว่าแต่เอเรียนบ่จบพี่น้องเรียนบ่จบ มักบ่าวก่อนเรียนบ่จบ <laughs> บ่แม่นเรียนต่อบ่ไหวเพราะว่าหลายๆอย่างเหตุผลหลายๆอย่างนะจ๊ะ เหตุผลหลายๆอย่างแล้วบัดนี้ ก็เลย ตอนนั้นก็คือแบบว่า ด้วยที่ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะเวลาเห็นเลือดหยังสิแหม ก็สิเป็นวินเป็นหยังไปจั่งซี้แหมแล้วก็ล้ม สลบไป 2-3 ชั่วโมงสินะ กลายเป็นช่วง ทดลองเซลล์ กรีดเซลล์ลงไปจั่งซี้เห็นเซลล์ก็เป็นลมจั่งซี้แหมพี่น้องกรีดผิวหนังคือของจริงอะเนาะ เรียนไปแน่เขาก็สิตอนแรกก็เบิ่งแต่ในกระดาษจั่งซี้นะแล้วมันก็จะเริ่มมีปฏิบัติเนาะก็ต้องเห็นเนื้อเยื่ออิหยังจั่งซี้แหมรับบ่ได้แหมพี่น้องตอนนั้นนะตอนนั้นก็คือหมายถึงว่า อาจจะ เอิ้นว่าหยังล่ะ อาจจะ ด้วยเฮามี เขาเอิ้นว่าหยัง วุฒิภาวะหน่อยนำอะเนาะประมาณเนี้ยแล้วก็บ่สามารถที่จะเรียนได้ต่อได้จั่งซี้แหม ก็อันนี้ก็บ่เป็นหยังบ่ได้เว้าเรื่องว่ามาเรียนเป็นหยังคือเรียนบ่จบจั่งซี้แต่ว่าบัดตาที่นี่จะมาเว้านี่คือ เป็นตัวเลขเหมือนกันเป็นจำนวนเงิน ที่เอกู้มาเอจำบ่ได้ว่ากู้มาหลายปานใดแต่ว่าเอก็ส่งผ่อนตอนที่ ช่วงที่มาอยู่เดนมาร์กแล้วก็เริ่มผ่อนคือมีหลายผ่อนหลายจังซี้แหมมีหลายจ่ายหลายแหมพี่น้อง บัดนี้ กลายเป็นว่าเอจ่ายเกินไป จำนวน 15,000 นี่ล่ะกว่าๆนี่ล่ะ 15,000 กว่าๆ เอก็เลยต้องการที่จะ ทางรัฐบาลหรือว่าทางบ่แม่นรัฐบาลดอกทาง เจ้าหน้าที่ของกยศเงินกู้ยืมเนี่ยล่ะ เขาก็เลยส่งจดหมายมาหาเพิ่งส่งมาเมื่อวานนี่เนาะหลานสาวอ่ะน้องนุ่นก็เลยส่งมาให้เบิ่งว่าแม่เอเนี่ย เขามีจดหมายมาว่าซั่น ก็บ่รู้ว่าพากันอ่านหรือบ่อ่านดอกแต่ว่าเอเขาไปอ่านเบิ่งก็เลยว่าอ้าวเหรอได้เงินคืนประมาณ 15,000 พี่น้องก็ดีใจก็คือแบบว่า คล้ายๆก็ว่าเอคิดว่าเขาก็คงจะ คิดดอกไหมคิดต้นกับดอก แล้วก็เอายอดมาให้เอแล้วบัดนี้กลายเป็นเอน่ะ จ่ายแบบ บ่ได้จ่ายหน่อยๆไหมเอจ่ายเป็นหลายหมื่นเทื่อละหลายๆจังซี่นะมันก็เลยกลายเป็นว่าที่จริงแล้วดอกเฮาบ่ได้อาจจะบ่ได้ถึงปานนั้นหรือว่ายอดจริงมันบ่ฮอดปานนั้นดอกประมาณนี้นะ เขาก็เลยส่ง เอกสารมาบอกว่าจำนวนเงินนี้ เป็นจำนวนเงินที่เฮาจ่ายเกินไปจังซี่นะก็คือแสดงว่าเขาก็ยัง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะอันนี้เอจ่ายนี่บ่เป็น10ปีที่แล้วบ่10ปีแล้วล่ะมั้ง ได้แล้วล่ะ10ปีแล้วเพราะว่า มาอยู่แต่ที่แรกเลยเหรอได้เฮ็ดงานเรือเหรอเอก็จ่ายเลยจังซี่นะเพราะว่า ก็คือช่วงนั้นก็คือบ่ได้จ่ายหยังบ่มีธุระจะใช้เงินอีหยังสินะก็เลยจ่ายบัวๆไปเลย ก็เลยกลายเป็นว่าเฮาจ่ายเงินเกินไปหลายหมื่นอยู่ได้ว่ามัน 70,000 พุ่นละ 7-8 หมื่นน่ะประมาณเนี่ยสมัยนั้นนะ10ปีที่แล้วก็ถือว่าเยอะอยู่ <coughs> แต่ว่าก็คือผ่อนแหมพี่น้องบ่ได้จ่ายแบบ50,000 30,000แต่หมายถึงว่าอาจจะจ่ายเดือนละหมื่นกว่า 20,000 กว่าจังซี่แหมมันบ่ได้ใช้เวลาโดนดอกครึ่งปีเนี่ยประมาณครึ่งปีน่ะก็จ่ายหมด แต่ว่าบัดนี้ก็คือเฮาก็เอ้าเหรอ จ่ายเงินเกิน เข้าใจแต่ว่าแบบ ตอนแรกเห็นกระดาษมานี่อีหยังจ่ายไปหมดแล้วเด้ จ่ายไปหมดแล้วนะอีหยังแบบตกใจเนาะแต่จริงๆแล้วบ่แม่นก็คือเขาอยากให้เฮา คือเขาไปไล่เบิ่งย้อนหลังแล้วว่าเฮาจ่ายเงินจำนวนเนี่ยมันจ่ายเกินไปจังซี่นะเขาก็เลยคืนมาให้ประมาณ 15,000 ยังมีปลายอีกนะมีปลายอีกหลักร้อยจำบ่ได้หลักพันบ่มี15,000แล้วก็จักร้อยนี่ล่ะประมาณนี่ล่ะก็คือก็เฮ้ย ดีอ่ะเขาก็ยังแบบมีการแบบเขาไปคำนวณย้อนหลังถ้าจริงๆถ้าเขาบ่คำนวณเฮากะ บ่รู้เลยว่าเฮาจ่ายเกินจังซี่แหม เอาจริงๆก็คือบ่รู้เลยว่าเฮาจ่ายเกินไป 15,000 เลยนะเพื่อนๆมัน 15,000 นี่ก็เยอะเยอะเด้เป็นเงินเดือนเดือนหนึ่งของ คนที่เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเลยเด้ ก็เลยแบบอ้าวดีดีดีเขาก็แบบ เขาไปเขาเอิ้นว่าหยังเขาไปตรวจสอบ คุณจ่ายเกินคุณก็มาเอาเงินคืนไปจังซี่แหมเอก็ต้องเอา เลขบัญชีกับบัตรประชาชน นั่นแหละ เอาเลขบัญชีกับไอ้บัตรประชาชน ถ่ายบัตรประชาชนให้เขาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือเฮาเฮ็ดไว้แน่อยู่แล้วล่ะอยู่บ้านนะ แต่ว่าก็คือ ก็ยังที่บอก เฮาก็ต้องยืนยันตัวตนกับเลขบัญชี อาจจะต้องใส่บัญชีที่ตรงกับชื่อจริง นามสกุลจริงที่เฮาใส่ แล้วคือเอก็คือโชคดีประมาณว่าเอใส่ชื่อนามสกุลนี้มาตั้งแต่หย่ากับสามีคนแรกเนาะ แล้วก็มาอยู่กับลุงนี่ก็เข้าปีที่ 20 แล้ว ก็ยังเทิงแต่งงานเทิงอยู่กันซื่อๆน่ะนะ ก็เข้าปีที่ 20 แล้ว แล้วเอก็บ่ได้เปลี่ยนนามสกุล เพราะฉะนั้นนามสกุลเอยังเป็นนามสกุลเก่า เป็นนามสกุลเจ้าของ ก็คือจั่งที่บอกไปในคลิปตั๋วเครื่องบินน่ะเนาะ อันนี้ก็คือแบบค่อนข้างจะสะกดถูกนะ ภาษาอังกฤษนะจ๊ะ <laughs> เป็นชื่อเจ้าของที่แบบว่า <laughs> ใส่มาตลอดแล้วจั่งซี้นะ ก็สะกดถูกอยู่ เพราะฉะนั้นก็คือชื่อนามสกุลนี่เอบ่ค่อยสะกดผิดดอก แต่เอสิมีปัญหาเกี่ยวกับการใส่ภาษา การเขียนน่ะ ของภาษาเดนมาร์กก็ยังมีปัญหา ปัญหาหลาย หลายเติบอยู่ เพราะว่าเป็นคนแบบเขียน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ พูดได้นะ ภาษาเนี่ยพูดได้นะ หมายถึงสื่อสารเอาตัวรอดได้ แต่เพียงแต่ว่าเวลาจะเขียนไหม โอ้โห ตัวไผตัวมันล่ะพี่น้องครับ ประเทศเดนมาร์กเขาเวลาเขาเขียนเขาสิเขียนยาว แต่เขาเว้าสั้นๆ แหม เขาสิแบบว่า กินคำแบบ กินคำยาวๆ ว่าเป็นคำ เวลาเว้า เว้าแค่นี้ แต่ว่ายามเขียน เขียนจั่งซี้พุ้นนะ ประมาณนั้นล่ะ เนาะ อันนี้ก็คือเป็นความดีใจเนาะพี่น้อง ดีใจในระดับหนึ่งที่ได้เงินคืน แล้วก็เงินตัวนี้เฮาก็สิเอาไปเฮ็ดหลายอย่างอยู่ เพราะว่าพี่สาวก็ยังป่วยอยู่ ก็ยังต้องได้ปัวกันไปเรื่อยๆ เนาะ แล้วก็ขอให้ลาวเซาไวๆ ใหญ่ก้อย 48 ปีเด้ 48 ปีเต็มเนี่ย เดือนสิงหานี่ เพิ่นสิครบ 48 ปี ก็สิจัดวันเกิดให้เพิ่นอยู่ดอก จัดวันเกิดซื้อเค้กมาเป่า เฮ็ดน้อยๆ อยู่เฮือน เดี๋ยวสิถามยายเบิ่งว่ายายว่าจั่งใด ถ้ายายโอเคก็สิเฮ็ดน้อยๆ ให้ลาวน่ะนะ ก็มีแต่พี่น้องนั่นล่ะมาอวยพรผูกแขนไปจั่งซี้นะ ซั้นดอกว่า ก็อยากให้เฮ็ด อยากให้เฮ็ด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทุกอย่างที่เพิ่นอยากเฮ็ดนั่นล่ะ อยากพาเพิ่นไปหลายหม่องอยู่ แต่ว่าคือความสามารถเฮาบ่มี เฮาบ่ได้ไปอยู่โดนคักแล้ว อากาศ โอ้โห ร้อนมากๆ เลยบอกเพิ่นเด้ สู้เด้อ สู้ ถ้าสู้ ถ้าเก่งๆ เนี่ย สิไปหาอีก ถ้ามีโอกาสเนี่ย ปลายปีเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็อยากไปหาลาวอีก อย่างน้อยก็คือไปเบิ่ง ไปแยง ไปดูใจ เพราะว่าเอเสียตาฟั่นตอนนั้นน่ะ คือบ่มีโอกาสได้ไปเบิ่งเลย ทั้งโรคระบาด บ่มีโอกาสได้ไปเลย ก็ได้ลาวนี่เป็นคนเบิ่งพ่อใหญ่ จนเฒ่าตาลาวเสีย ก็คือ ก็หลายนั่นแหละ ทุกคนนั่นล่ะซอยกันเบิ่ง พี่น้องอยู่เมืองไทยก็หลายคนที่มาซอยเบิ่งซอยแยง มานอนมาเบิ่งมาแยงกันหลายก็หลายอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนป่วยอยู่เมืองไทย ถ้าเอเฮ็ดหยังได้ ให้ได้ เอก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดพี่น้อง เพราะว่าเกิดร่วมกันมาแล้วเนาะ เป็นพี่เป็นน้องแม่เดียวกันนี่ เอา บ่ถิ่มบ่ปาดอก เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เบิ่งไปจนกว่าเฮาสิบ่สามารถเบิ่งกันได้พุ้นละ บ่ว่าไผสิเบิ่ง <laughs> ไผสิเบิ่งไผบ่ได้ก็ถ้าเบิ่งเนี่ย เฮาก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าถ้าเบิ่งได้ เอสิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุด ขอให้ตั้งแต่ลาวสู้เนาะ ถามข่าวตลอดนั่นล่ะ กินข้าวได้ ถ้ามื้อใดอากาศเป็นสีไคแน่ ลาวก็กินข้าวได้อยู่ ถ้ามันร้อนคักๆ ก็คือจั่งว่าล่ะ ผู้อยู่เฮือนเอก็เป็น ลุงก็เป็น ร้อนคักๆ แมวก็ยังเป็น ร้อนคักๆ ก็บ่ยอมกินข้าว บ่กินข้าวก็ยาก บัดนี้ยากคักพ่อใหญ่น่ะ ถ้าแมวบ่กินข้าวนี่ โอ้ย ข้อยว่าปานฟ้าสิเพลิง แมวบ่กินข้าวซื่อๆ ย้านแมวเพิ่นตายน่ะนะ เบิ่งกันพี่น้อง <coughs> บุญก็เฮ็ด เฮ็ดให้หมดซุคนเลย เฮ็ดทุกอย่าง เฮ็ดเพื่อส่วนรวมนี่ เอก็สู้อยู่คือกัน นี่ล่ะ บ่มีหยังหลาย จ่มไปพี่น้อง มาเว้าให้ฟังเรื่องเงินเนาะ เรื่องเงินที่เอได้คืน เอก็ดีใจเนาะ เออ ได้เงินคืนตั้ง 15,000 บ่คิดว่าจะได้ซ้ำ <coughs> เว้ามาแล้วก็มีความแบบ เออ เงิน กยศ ก ไก่ ยอยักษ์ ศ ศาลา กู้ยืมเพื่อการศึกษานั่นล่ะ เออ ตั้งแต่สมัย พ.ศ. หยัง 55 บ่ 2555 ที่เพิ่นเขียนมาได้ว่า เอได้จ่ายเงินไปน่ะเกิน เออ 2555 แม่น เอจ่ายเงินเกินไป เพราะในจดหมายมันมีบอกอยู่ 10 ปีพอดี ปีนี้ 65 ปีนี้ 65 เนาะ <laughs> 2555 อยู่ในอันจดหมายเรามีอยู่น่ะนะ 2555 แล้วก็ให้เอาเอกสารตามนี้ตามนี้มา เออ ให้เฮาอันไปยื่นน่ะนะ ไปยื่นทางอันสำนักงานเขานั่นล่ะ กยศ เขานั่นล่ะ แล้วเขาก็สิดำเนินการเอาเงินคืนให้เนาะ เอก็ดีใจ โอ๊ย อู้ ดีใจแต่เช้าเลย <laughs> นี่แหละจ้า เอก็ขอบคุณทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับฟังเนาะ จ่มอิหยังดอกยายเออะ ประมาณเนี่ย ก็มาเว้าให้ฟัง ก็มีจริงนะพี่น้อง มันมีจริงๆ นะ เราจ่ายเงินเกินไปแล้วเขาก็ให้เงินคืนน่ะ มันมีจริงๆ นะ ไทยแลนด์น่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือ ก็จั่งที่บอกกันแหละ รัฐบาลน่ะ เขาก็บ่โกงเฮาดอก <coughs> เอมองว่ารัฐบาลแม้กระทั่งของเดนมาร์กเด้อพี่น้อง เงินภาษีบาทหนึ่งเขาก็คืน บาทหนึ่งโครนหนึ่งของเดนมาร์กเนี่ย ถ้าเขาเป็นหนี้เฮาอ่ะ เขาก็ต้องคืนพี่น้อง บ่คืนบ่ได้เลย เออ มันเป็นอยู่ มันมีอยู่เด้ มันมีจริงอยู่นะ เว้าสู่ฟัง ก็ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเอเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจเอไปโดนๆ เด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า